ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพ่อไก่นะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายท่านนะครับทักมาสอบถามว่า ไหนทีแรกนะครับ ผมว่าจะนำนะครับ ลูกเจ้าแสงกลนะครับ มา ต่อยอดนะครับ สายพันธุ์พันธุกรรมนะครับ กับลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ทีนี้นะครับ ผมมานั่งคิดแล้วนะครับ การที่จะนำนะครับ ลูกเจ้าแสงกลมานะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ ถึงสองปีนะครับ สองปีในที่นี้คือพ่อเก่งนะครับ ถ้าพ่อไม่เก่งใช้เวลาแค่ปีเดียว คำว่าปีเดียวนี่หมายถึงว่าหนึ่งนะครับ ผมต้องนำมา ดูแลอีกใช่ไหมครับ อีกประมาณแปดเดือน แปดเดือนแล้วผมต้องนำมาเช็ค ก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมา ต่อยอดนะครับ สายพันธุ์พันธุกรรมนะครับ ถ้าเช็คแล้วไม่เก่งนะครับ ผลตอบรับก็คือว่า มันไม่สามารถที่จะนำมาเป็น พ่อพันธุ์ได้นะครับ ทีนี้ ในกรณีถ้าเกิดมาเกิดนำมาแล้วเช็คแล้วเก่ง ลูกเจ้าแสงกลก็สามารถ นำมาพัฒนาสายพันธุ์ต่อได้ครับ ต่อได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลาอีกหนึ่งปีนะครับ เพื่อจะรอ การจ่ายลูกของพ่อไก่นะครับ แต่ว่าโอกาสเสี่ยงมันเยอะนะครับ เสี่ยงเยอะเพราะว่าบางที ลูกไก่นะครับ โตมาแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งทุกตัวนะครับ ตัวผู้นะครับ ต่อให้สายพันธุ์พันธุกรรมจะดี ยังไงก็ช่างนะครับ มันไม่สามารถที่จะ การันตีความเก่งของไก่ได้นะครับ แต่ กับเจ้ายอดเพชรนะครับ เจ้ายอดเพชรนี่ผมเห็น เชิงชนแล้ว เห็นเบอร์แข้งแล้ว แล้วก็มีไฟติดตัวทั้งหมดสามไฟนะครับ เป็นไก่ที่ทาง เจ๊แตงนะครับ เป็นไก่ตัวแรกของเจ๊แตงนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณเจ๊แตงนะครับที่ มอบนะครับ ไก่ สายพันธุ์พันธุกรรมที่ดีนะครับ มาให้พัฒนาสายพันธุ์นะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี นะครับ ได้ นำไปใช้งานได้จริงนะครับ แต่เจ้ายอดเพชรนี่คือนะครับ มันตัดตรงที่ว่า ไม่ต้องมา ลุ้นนะครับว่า เจ้ายอดเพชรนี่จะเชิงชนยังไงเบอร์แข้งดีไม่ดีนะครับ เพราะว่า มันได้เห็น มันได้เห็นแล้วนะครับ ว่าเจ้าเจ้ายอดเพชรมันตีแบบไหนนะครับ แค่ต้องมาลุ้นแค่ว่าเจ้ายอดเพชรนี่จะจ่ายลูกนะครับ จะเก่งเหมือนพ่อหรือเปล่านะครับ ลุ้นแค่อย่างเดียวนะครับ ก็เลยทำให้นะครับ ผมดึง นำเข้าเจ้ายอดเพชรมานะครับ ถ้าไอ้นี่กรณีถ้าเจ้ายอดเพชรนะครับ จ่ายลูกดีนะครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี รอได้เลยนะครับ ในเวอร์ชันนะครับ อาจจะเป็นลูกเจ้าเยียขาว กับพ่อยอดเพชรหรือลูก ลูกยอดเพชรบวกกับพ่อเยียขาวนะครับ เดี๋ยวรอดูเวอร์ชันนี้ได้เลยนะครับ เรื่องกระดูกโครงสร้างพันธุกรรมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ กระดูกดีโครงสร้างดีนะครับ เบอร์แข้งดีนะครับ ตัวนี้นี่ไว้ใจได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ถึงทำให้ผมดึงเจ้ายอดเพชรนะครับมานะครับ ไม่นำไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแสงกลจ่ายลูกไม่ดีนะครับ จ่ายลูกดีนะครับ แต่ว่ามันมันมันต้องเสี่ยงนะครับ เสี่ยงในที่นี้คือต้องมาเช็คนะครับ ถ้าไม่เก่งมานี่ก็คือมันก็จบเลยนะครับ ผมจะไม่ทำผมจะไม่นำมา พัฒนาสายพันธุ์นะครับ ถ้าพ่อไม่เก่งครับ ผมไม่เอาเลยนะครับ ต่อให้สายพันธุ์พันธุกรรมจะดีแค่ไหนนะครับ ผมไม่เอานะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ลูกเจ้าเยียขาว ลูกยอดเพชรนะครับ ว่าจะออกมา ดีหรือเปล่านะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่รับชมนะครับ จนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ